สวัสดีครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ที่วันนี้นะครับผมก็ จะมารีวิวนะครับ วอลลุ่มนะครับ วอลลุ่มวิทยุนะครับห้าขานะครับแบบมีสวิตช์ในตัวนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบเค นะครับค่า ห้าสิบเค นะครับ ตัวนี้นะครับราคา ตัวละ ยี่สิบ บาทนะครับ ตัวละ ยี่สิบ บาท ค่าจัดส่ง สามสิบแปด บาทนะครับ ตัวนี้ก็สนใจก็ ทักแชทสอบถามกันได้เลยนะครับ ผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมเป็น volume volume วิทยุ ห้า ขานะครับ แบบขางอนะครับ มีขางอลงปริ้นนะครับ มีขางอลงปริ้นนะครับ ก็มี มีสวิตช์ในตัวนะครับ ห้า ขา ห้าสิบเค นะครับ ตัวละ ยี่สิบ บาทนะครับผม ค่าจัดส่ง สามสิบแปด บาทนะครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามกันได้เลยนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมสนใจก็ทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผม โอเคครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ วอลลุ่ม วิทยุ ห้า ขา ห้าสิบเค แบบ ขายาวขางอนะครับ แกนสั้นนะครับ แกนสั้นก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ